สวัสดีครับผม วันนี้พา FC มาลุยกับ เจ้าฟอร์ดนะครับผม 6600นะครับผม รถไถใหญ่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโชเฟอร์ เล็ก ปกติมอมลานนะไปในอียึง
อ่ายื่นเลยตาม เอ็นรอน
นี่ครับ
มีกันลูก
เห็นให้กาแฟ
เปิดความดันห่างง่าย
ให้ก็จะกาแฟดำเลยให้ก็ความดันเลยให้ก็จะกาแฟดำไง
ง่ายต้องห่างง่ายง่ายจะลง ลงสู้เลย ลง ลอย
นี่ครับ
ลงไปฮะ กาแฟดำ
โอ้โหมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้ก็ จะมาดูนะครับผมว่าจะยอนจะทำอะไรให้ดูนะครับผม นี่รถฟอร์ดนะครับผม6600ครับผมโอ้โห อันนี้เป็น เอาทุกอย่างนะครับคนนี้ครับ เห็นไหมครับ โอ้ย นี่หว่านเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ก็เราว่าไถกบไว้นะครับผมแล้ว จะมีเอารถมา ปั่นหรือที่เรียกว่ามาทุบอีกรอบนึงนะครับผม เจ้าเนี่ยทำนะครับ ว่าจะเป็นไงบ้าง นี่ครับ ฟอร์ด 6600 นะครับผม เจ้าในตำนานนะครับผมคนนี้ครับ เอา <laughs> ไอ้น้องติดแล้วเหรอ โอ้โห <laughs> อย่าลื่นครับนี่ก็รถแรงครับโอ้โห โอ้โห อย่างสวยเลยครับ อันนี้ก็แปลงสุดท้ายของผมนะครับผม ถ้าเสร็จตัวนี้ก็คือเสร็จเลยครับ โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม